สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมารีวิวการประกอบชุดกรองอากาศชนิดไส้กรองแห้งนะคะสำหรับเครื่องยนต์ GX สองเจ็ดศูนย์ และ GX สามเก้าศูนย์ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบของชุดกรองอากาศทั้งชุดนะคะ เป็นแบบนี้ เรามาเริ่มกันที่ เอ่ออะไรนะ ข้อต่อกรองอากาศนะคะ ก็คือจะเป็นชิ้นนี้ ชิ้นนี้นะคะ ของแท้ก็จะแยกออกมา ทุกอย่างเลย กรองอากาศ อันนี้นะคะเป็นข้อต่อกรองอากาศชนิดไส้กรองแห้งนะคะ เราก็เราก็จะมีปลาเกน ปลาเกนกรองอากาศ อะไหล่แท้เนี่ยสามารถแยกซื้อได้หมดเลยนะ คือมันไม่จำเป็นต้องซื้อทั้งชุดไง อะไรเสียก็ซื้ออันนั้นนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นฐานรอง ฐานรอง ใส่เข้าไปอย่างนี้ เสร็จแล้วก็จะเป็นไส้กรองแห้ง ไส้กรองแห้งนะคะสำหรับ เอ่อ GX สองเจ็ดศูนย์ และ สามเก้าศูนย์ นะ อันนี้นะคะถ้าเพื่อนๆมีไส้กรองอยู่แล้ว ข้างในยังใช้ได้เนี่ย สามารถเปลี่ยนเฉพาะฟองน้ำข้างนอกได้เหมือนกันนะคะ ก็ฟองน้ำก็จะมีแยกขายเลยนะจ๊ะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นอะไหล่สำหรับเปลี่ยนฟองน้ำของไส้กรองชนิดแห้งนะคะ แต่ถ้าซื้อใหม่ทั้งอันมันก็จะมาอย่างนี้นะคะ ก็ใส่เข้าไป อ่ะ แล้วก็ล็อกด้วยน็อตหางปลา น็อตหางปลา อันนี้ก็น็อตของแท้เหมือนกันนะ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นน็อตตัวเมียหกมิลได้นะคะ เกลียวตรงนี้จะเป็นเกลียวหกมิล เสร็จแล้วก็ ฝาครอบกรองอากาศนะคะ อันใหญ่มาก ผิดด้านหรือเปล่า เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้าย ก็จะเป็น ตัวเมียที่เอาไว้ล็อกฝาครอบหม้อกรองนะคะ นี่ สวยงามเป็นฝาปิดที่สวยงามมาก ใส่เข้าไปตรงนี้ โอเค อ่า อันนี้ก็จะได้ชุดกรองอากาศชนิดไส้กรองแห้งนะคะสำหรับเครื่องยนต์ Honda GX สองเจ็ดศูนย์ และ จี เอ็กซ์ สามเก้าศูนย์ นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ที่หจก.ประพันธ์อะไหล่ เบอร์โทร ศูนย์ เจ็ด หก สี่ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด หก สี่ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด นะคะ หรือว่าสั่งได้ทาง เฟซบุ๊ค ก็ เฟซบุ๊ค ประพันธ์อะไหล่ แล้วก็ ไลน์ แอดนะคะ เอส ไอ พี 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 เอ อาร์ ที นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ